สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เก็บของไปขายคือเก่า เก็บของไปขายคือเก่า เมื่อคุณยาย เมื่อคุณยายเสริมมัน ผักเสริมยาต่อล่ะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ มันกระเจี๊ยบ อันนี้ขาว กระเจี๊ยบขาวกับกระเจี๊ยบม่วง อ๋อ มื้อนี้กระเจี๊ยบได้เก็บหลายแล้วได้มื้อนี้ มื้อนี้ได้ตัดกระเจี๊ยบหลายนะเนี่ย ตัดสุต้นนี่นี่ มีแต่ป่ากระเจี๊ยบ ป่ากระเจี๊ยบ ป่ากระเจี๊ยบ อืม มันกระเจี๊ยบ ต้นกระเจี๊ยบ มีแต่อันใหญ่ๆ จานละสิบบาทผู้ใดเนี่ยเอาไปขาย อันนี้ต้นผักปังเห็นไหมผักปัง ผักปังคุณยายกำลังแตกยอด อันนี้มากมะละเด้นี่ มะละมีมากอยู่อะ เบิ่งมึงดู ต้นมะละ ค้างมะละ มะละขี้นก มะละขี้นก ใบมันงามโพด หมากมันหายาก มันต้องกำเอาเนาะ อืม หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งก็ต้องเก็บด้วยนี่มันยาวแล้วเนี่ย เบิ่งมันแตกนี่ หน่อไม้ฝรั่ง แตกเขิบ แตกเขิบ โอ้ สิได้ดึงหน่อไม้ฝรั่งนำได้นี่ หลาย หลายอันหลายอย่าง เมื่อวานนี้พาเบิ่งทางพูนผักทางผู้งามงาม มาส้มผักทางพี่ดู นี่เบิ่งคุณยายเฮ็ด ทางพี่คุณยายก็ปลูกของหมดแล้ว อืม สะอมกำลังแตก เบิ่งนี่ หน่อไม้ฝรั่ง แตกดีขนาด อ๋อ กระเจี๊ยบอันนี้บ่ได้มาเก็บเมื่อวานเนี่ย ยาวขลาด
นี่ไปตัดเอาเด้อนะ
กระเจี๊ยบ
มาแข้งยายตัดลงนะ หน้าตายยายตัดก่อนประมาณตัด
ตัดกิ่งมันไว้บ่หรือตัดอัน
เออยายตัดแต่งอยู่ไหน อันไปตัดอันผู้ค่าน่ะบ่ได้นะ
ฮะ
ผู้ค่าน่ะ สุริยาบ่อยู่ โอ้ย
คุณยายเฮ็ดสวนอย่างใหญ่เบิ่ง
เฮ็ดสวนเฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ย แขกที่มา แขกที่มาเฮ็ดสวนก่อน
แขกสิเข้าสวนอีกล่ะ
แขกที่มาแล้วพี่น้องเอ้ย เอ็ดมงปลูกมะเขือให้ปรุงปลูกมะเขือ มะเขือพอปลูกมันยังบ่ได้มงปลูกอยู่
บงมาแต่ผู้หบ่
เดี๋ยวเต็ม
ไปถอนเบียร์มันบงยายหวานฮะ
เออแสงมันเต็มมาเลย มะเขือเปาะอันนั่นน่ะ เขือเปาะแสบยายเจี๊ยบเรานั่นนะ
คือมะเขือคืนนะฮะ
เออคือคือคือมันกรอบ มะเขือเงินล้าน ยายเรือนไปเท่าไหร่ก็บ่โตบ่ทนยายเรือน
บ่พอขายบ่
เออพอขาย ไปมือละถังสี มันกรอบ สิขุดแปะคิดขุดแล้วก็ปลูกเลาะขึ้นมา มามาไผบ้างเฮ็ดงานซอยเด้อ
รับสมัครพนักงาน
สมัครพนักงาน ยังหลายเยอะแยะเลยงานนี่ เอานี่แล้วก็สิเอาข้างมาพูดลงไปพูด
รับสมัครพนักงาน
เอ้ยเบิ่งมันกล้วยทางพ้นเลยสุกบ่
ของใส่ไก่
เบิ่งอยู่บ่ทางเขา
ทางไหน
ทางข้างต้นทางที่ตะวันตกกล้วยหอมทอง
กล้วยทางไหน กล้วยทางไหน เออ มันใหญ่ละได้ละยาย มัน เบ่งละได้ล่ะ
จริงบ่
เอาให้มันสุกคาเครือก่อนบ่
เออบ่ เราคิดว่าอะไรที่มา
โอ้ มันยังบ่ปานใด
ฮะ
ยังบ่ปานใด เออ
กล้วยติตัดมาอยู่แบบนี้
บ่ได้ตัดมาแล้ว ตัดแบบใดผู้เดียว
โอ้
อันนี้ก็บ่แม่นซ้ำกันบ่สิรุ่นเดียวกันนี่ละมั้งนี่กล้วยหอมตัวนี้ยาย
มะเขือเดือนยังไง
กล้วยหอมทอง
กล้วยกันมาจากเขต
หมดมื้อวานนี่ หมดพอดีหมดสามหวีอะนะ
ฮะ
ว่ากล้วยตีบมื้อวานนี่หากะหมดมื้อวานนี่ กล้วยตีบกล้วยตีบหากระเมิดเมื่อวานนี้ เบิ่งผักบัวยายงามงาม ผักบัวเลยลำปางนะนี่
ดอกผักบัวกระดกอะไรนะ
ผักบัวดอก ผักบัวดอก หาเก็บของไปตลาดก่อนสายละ เก็บบ่ทันได้เนี่ย เก็บไม่ทันนะเนี่ย ตัดผักก่อน มึงนี่ คะน้ากรอบผักสลัดกรอบ เป็นหัวบักใหญ่บักใหญ่ สลัดกรอบ อ๋อนี่เนี่ยเบี้ยมะเขือที่คุณยายสิปลูกนี่ เบี้ยมะเขือเบี้ยมะเขือ ออกหลายอหลี เบี้ยมะเขือคุณยาย โอ้ยหาแฮมเวียกหาทำงานก่อนนะคะ หาทำเวียกทำงานก่อนนะคะ หาเก็บของไปตลาดก่อน หาเก็บของไปตุลูดโกนนะคือ พี่เมื่อวานนี้พาส้มทางพี่ได้เมื่อวาน ส้มผักทางพี่ เมื่อวานนี้ส้มผักทางนี้ ผักกาดคุณยาย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศสวนเล็กๆน้อยๆมื้อนี้เก็บของหลายได้มื้อนี้ วันนี้เก็บของเยอะนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ